สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สั่งเมล็ดพันธุ์ถั่ว ผีเสื้อกันเข้ามานะคะ รอนิดนึงค่ะตอนนี้ ถั่วผีเสื้อกำลังอยู่ในช่วงติดดอกดอกอย่างนี้ก็นำไปแกงได้เลยนะคะถ้าจะทำเป็นกับข้าวนะคะอันนี้ก็คือดอกที่โรยแล้วและตัวนี้ก็คือติดฝักเรียบร้อยนะคะ ถั่วผีเสื้อนะคะใครที่ใครสนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ถั่วผีเสื้อไปปลูกปลูกประดับสวยงามดอกม่วงทำเป็นเถาเครือเลื้อยขึ้นเอ่อใช้คำว่ารั้วบ้านนี่นะคะเวลาติดดอกนี่เพียบหมดเมล็ดก็ทานได้นะคะส่วนดอกนี้ก็แกงได้ค่ะชุบแป้งทอดได้เลยศูนย์ แปด เจ็ดค่ะหกศูนย์หกเก้าเก้าห้าห้า ไอ ดี ไลน์ เอ ยู เอ็น จี เอส เอ อาร์ เอ ศูนย์ เก้า อังสราศูนย์เก้ากับเมล็ดพันธุ์ดอก ผีเสื้อถั่วผีเสื้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ